คู่แรกนี่ก็ถือว่าประกบออกมานี่เร้าใจเลยนะครับเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปกับเพชรห้วยพึ่งดาบรันสารคามในพิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์ครับ
โอ้โหมาถึงยกแรกก็ใส่กันแล้วนะครับเตะซ้ายไปก่อนครับ
คู่ขี้สูสีตั้งรับนะครับ เพชรเอเชียมวยซ้ายครับเพชรห้วยพึ่งนี่ขวาเดินขยับเข้าหาติดตลอดโอ้ โดนฮุกขวาไปแล้วนะครับแต่กรรมการยังให้โอกาสนะครับลุกขึ้นมาเร็วโอ้โหเรียกว่าเข้ามวยหลวมนิดเดียวครับ
นี่ครับมาศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับอย่างที่ทราบกันครับมาเรียกว่าประมาทหรือว่าเผลอไผลเพียงแค่แวบเดียวครับมีโอกาสโอ้โหการคอก็มาครับมาแต่ว่ายังไม่เต็มข้อเต็มแข้งสักเท่าไหร่
เอาละครับเริ่มยกที่3ยาฉีดมาแล้วนะครับ 100,000 บาท ให้กับเพชรห้วยพึ่งนะครับให้เดินเบียดเดินชนอย่างเดียวปล้ำในตีเข่าโอ้มาดูกันเพชรเอเชียต้นนี่โอ้ดูว่าสายจัดจ้านเหลือเกินโดนเบียดถึงตัวตลอดแล้วตอนนี้เพราะรู้นะครับว่าอยู่ห่างไม่ได้เพชรเอเชียนี่ก็มีหมัดคอยสกัดเอาไว้ครับ
เดินครับ หายใจลดต้นคอเข้าไปครับเบียดเข้าไปครับแทงเข่าซ้ายเนี่ยครับสกรูถอยหลังก็แทงเข้าไปครับเกมของเพชรห้วยพึ่ง เดี๋ยวดูครับว่าเพชรเอเชียจะต้านอยู่ไม่อยู่ครับเพราะตอนนี้เร่งเหลือเกินนะครับ
มาดูครับคู่นี้ นี่ครับมาคู่แรกโอ้ยมาจิ้มลำตัวเข้าไปโอ้แต่ว่ายังเฉยๆอยู่ครับเพชรเอเชียวงในมาชักจะควบได้แล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าเริ่มจะเกาะติดคิดตังหรือเปล่านะครับก็มาดูกันแต่เพชรเอเชียก็ไม่ยอมพยายามขวางพยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้เอาละครับสงครามเข่ามาดูกันใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้แน่ครับมวยคู่นี้เพราะว่าออกอาวุธกันมาตั้งแต่ยกต้นๆเลยครับ
เอา ยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาได้ดีมากนะครับเพชรห้วยพึ่ง นี่ครับแม่เจอหลักเจอเหลี่ยมเข้าไปครับแต่ก่อนจะเข้าถึงตัวเนี่ยครับ มีแข้งคอยดักครับแล้วก็พอถึงตัววงในยังมีเหลี่ยมมาช่วยนะครับผ่อนหนักให้เป็นเบาเลยครับเหลี่ยมของเพชรเอเชีย
อ่ะนี่ครับมาน้ำเงินเพชรห้วยพึ่งไม่สนครับมามีเหลี่ยมแล้วไม่สนติดเข้าไป นี่แหละครับมาทำท่าจะมาโอ้โหโดนเหลี่ยมเข้าไปครับ
เอาละครับยังเบียดยังชนเหมือนเดิมเพชรห้วยพึ่งชวนทะเลาะตลอดนะครับมีหมัดเสริมเข้ามาด้วยครับยกนี้เราน่าจะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันนะครับเอาวงในปล้ำได้เพชรเอเชียก็ล็อกเอาไว้นะครับไม่ให้ตีได้ถนัดนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่ครับมาไม่สนชนอย่างเดียวเอาครับมีหมัดตอนนี้เสริมหมัดโอ้โหเรียกว่า มาขออย่าหลงเหลี่ยมแดงอย่างเดียวตอนนี้ได้ลุ้นแล้วครับมาเพชรห้วยพึ่งโอ้ยศอกก็มาคุณเอก
ผมดื้อนะผมดื้อนะพี่ทนไหวหรือเปล่าครับ เพชรห้วยพึ่งว่าแบบนั้นครับล็อกไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเผาเวลาไปก่อนครับ ลุยต่อครับเอารีบแงะออกมาครับ
เพชรเอเชียก็ไม่ตกใจด้วยมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้พอเข้าในนี่ล็อกโอ้ซ้ายยาวๆนี่แม่นนะครับแล้วก็ดูว่าจะโดนเข้าไปเยอะๆในเพชรห้วยพึ่งทำท่าจะยุบจะช้าไปเองแล้วครับถึงตอนนี้
โอ้โหนี่ครับมาแทบจะไม่บังเลยครับน้ำเงิน ประเภทมา หนุ่มใจร้อนเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับเวลายังมีเวลายังมีครับอีกยกกว่าๆตอนนี้ขยับเดินเข้าไปจอมลงทุน
แม่พอล้มดอกเมื่อสักครู่นี่ฮือฮาขึ้นมาเลยครับ สั่งทีมเชียร์ของเพชรห้วยพึ่งแล้วโดนแม่บิดพวงมาลัยจังหวะนี้ครับ
มาดูว่าจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่านะครับในยกนี้ครับ
อ่ะไม่แน่นะครับไม่แน่ ว่าอ่ะตอนนี้ กล้องกุลาทำมาแล้วนะครับแล้วรับอัดฉีดไปเป็นล้านอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับเพชรห้วยพึ่งเพชรห้วยพึ่งนี่ครับ ลูกโอ้ยนี่ครับอ้าวมาเสียงฮือฮามาแล้วครับอ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณเอก
พลิกหรือเปล่าคู่แรกพลิกหรือเปล่าครับ อย่านะครับ อย่าล้อเล่นอีก2 นาทีกว่าๆครับ
เพชรเอเชียเองก็เริ่มจะยุบจะย่นไปแล้วนะครับเพชรห้วยพึ่งอยู่ที่เพชรห้วยพึ่งแล้วนะครับจะเร่งได้แค่ไหนตอนนี้โอ้ดูครับพยายามมีหมัดนำไปก่อนล็อกในโอ้ต้องล็อกไว้ก่อนครับตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับ
ล็อกเผาเวลาไปด้วยครับ แม่เอา ยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ครับตอนนี้ครับเดินเข้าไปเพชรบาดขวาแล้วยังไงศอกเข้าไปโดนเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่โดนอ่ะแล้วก็เนี่ยครับพยายามกอดเผาเวลาไว้ครับเพชรเอเชีย
โอ้โห อ่ะอีก20 กว่าวิ20 กว่าวิ มา นี่ครับเสียบเข้าไปโอ้โหศอกมาแต่ว่าโอ้โหมาดูครับมา เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปโอ้ยเลือดมาแล้วเลือดมาเสียบตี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 โอ้โหตอนนี้ตามเสียงเชียร์เลยครับ
โอ้โหชุดนี้ชุดใหญ่ๆยุบย่นแล้วโอ้ยเอาเลยครับชุดนี้ โอ้ยในเวทีนี่เสียนมวยนี่เฮกันกระหึ่มเลยนะครับแล้วก็มาดูคนที่3นะครับจะหันไปทางไหนนะครับ โอ้โหเพชรเอเชีย ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะคะแนนลงมาอย่างมีเสียวจริงๆครับ
โอ้โหนี่ครับมาเกือบผ่านนะครับเกือบผ่านสุดมันครับคู่แรกอ่ะเราพักกันคู่เดียวครับ